พระสมเด็จปกโพปีสองห้าหนึ่งสี่ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับเป็นพระสมเด็จปกโพเนื้อลายครับนี่เนื้อผง สวยๆเดิมๆแบบนี้อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับอือหืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะพระด้านในว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับนี่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นพระสวยสมบูรณ์ครับทั้งองค์เลยครับนี่สวยเดิมดีจริงๆครับมาดูลักษณะพระด้านในกันดีกว่าครับนี่ ในองค์พระครับติดคมชัดนะครับดูก้านใบโพธิ์ครับแล้วก็ใบโพธิ์ครับจะติดคมครับใบโพธิ์ครับ จะดูเหมือนหยดน้ำครับนี่ดูครับติดคมชัดแบบนี้ครับนี่บริเวณศอกด้านซ้ายนะครับจะมีขีดเส้นคมๆใหญ่ๆติดตรงนี้ครับนี่ในซุ้มครับ จะมีเส้นวิ่งคมๆติดชัดอยู่ครับนี่ทั้งสองด้านเลยครับของ ในซุ้มครอบแก้วขององค์พระนะครับนี่เห็นไหมครับติดแบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ ด้านบนครับก็จะเป็นรอยตัดครับ เป็นรอยเดือยแบบนี้ครับเหมือนกับด้านล่างครับตรงนี้เลยครับนี่เหมือนกันอย่างชัดเจนครับ ขอบขององค์พระนะครับนี่ติดคมชัดนะครับ มีมิติแบบนี้นี่ ทั้งสี่ด้านครับ มีเส้นวิ่งตัดเล็กๆแบบนี้ครับติดคม ด้านหลังครับก็ ใบหน้าของหลวงพ่อครับติดคมชัดสูงรอยนูนครับนี่และก็ดูเนื้อพระนะครับในร่องยันพวกนี้ครับ ต้องติดคมครับนี่ ดูสิครับนี่จดจำพิมพ์ครับและก็จดจำลายพระให้แม่นๆนะครับนี่ ดูสิครับ เนื้อแห้งๆแบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ ส่วนใครมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ